Daddy everywhere.
สาระเร็ว channel ครับ มาตั้งค่านาฬิกากันนะครับสำหรับตัวนี้นั่นก็คือ bostanten นะ รุ่นนี้จะมีอยู่ สี่ ปุ่มนะครับ ด้านซ้าย สอง ด้านขวา สอง อันดับแรกนะ อันดับแรกให้เรากดที่ ซ้ายล่างนะ กดจนวินาทีกระพริบนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ
Make it
เสร็จแล้วนะให้กดที่ขวาล่างหนึ่งครั้งนะครับ
uh
เพื่อเปลี่ยนโหมด เราจะเห็นว่าด้านหน้ากระพริบนี่เป็นชั่วโมงนะครับอ่ะ เราจะเห็นสังเกตว่าด้านหลังนะจะมีภาษาอังกฤษอยู่นะครับ จะมีตัว A นะตัว P
Now uh,
แล้วก็ตัว H นะครับ สิบสอง A นี่ก็คือ เที่ยงคืนนะ เดี๋ยวจะ
to make it,
เราจะลองตั้งเป็นทุ่มหนึ่งให้ดูนะครับ
a flat piece of paper.
ทุ่มครึ่งนะ อ่ากดขวาบนเลยครับ เดินหน้านะ
Folded the cover like this.
อันนี้เวลาเรากดเราจะสังเกตว่าถ้าเป็น
Yeah.
แปด เอ นี่คือ แปดโมงเช้านะครับ แต่พอถึงเที่ยงนะเขาจะเปลี่ยนเป็น P นะครับนะ สิบสอง P อย่างเงี้ยก็คือเที่ยงเนาะ หนึ่ง P บ่ายโมงนะครับ ถ้าเป็น เจ็ด P นี่ก็คือทุ่มหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าเราไม่อยากจะได้เนาะเราก็กด ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเปลี่ยนให้เขาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
I will be on
ก็คือกดขวาบนตั้งไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเที่ยงคืนเขาจะเปลี่ยนเป็นตัว H อย่างนี้นะครับ ให้เขาเปลี่ยนเป็นตัว H อย่างนี้แล้วเราก็ตั้งเนาะอ่าเราก็ตั้งไปเรื่อยๆครับ
When you're done,
อันนี้เขาจะบอกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ อันนี้ง่ายๆก็คือเขาจะวนนะ เป็นตัว A ตัว P แล้วก็ตัว H นะครับ จากตัว H ก็เป็นตัว A ตัว P อีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็ลองตั้งดูนะ อ่า H อย่างนี้ก็เราสามารถตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ โอเค สิบเก้า ก็ทุ่มนะครับ อ่า เสร็จแล้วได้ชั่วโมงเสร็จแล้วกดที่ขวาล่างหนึ่งครั้ง เราจะตั้งนาทีนะครับ อ่า อันนี้เป็น
Wow.
ยี่สิบห้า แล้วกันเนาะ โอเค เมื่อได้นาทีเสร็จให้กด ขวาล่างหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหน้ากระพริบนะครับ ข้างล่างเลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นเดือนนะครับ อ่า ให้เราตั้งไปเลยนะ เดือนนี้เดือนห้านะครับ
Making for this
เสร็จแล้วนะ กดที่ขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ เหมือนเดิมครับกระพริบด้านหลังอันนี้เป็นวันที่นะครับ อ่า วันนี้เป็นวันที่สิบหกเนาะ กดขวาบนไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะ ให้เรากดที่ขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมด อ่า อันนี้เป็นสัปดาห์นะครับ S U Sunday วันอาทิตย์นะครับ M O Monday วันจันทร์เนาะ T U Tuesday วันอังคารนะครับ W E Wednesday วันพุธนะครับ T H Thursday วันพฤหัสนะครับ S R Friday วันศุกร์นะ เลือกเอาจะเอาวันไหนนะครับ S A Saturday วันเสาร์นะ S U นี่ Sunday นะครับ วันอาทิตย์นะ อ่ะ เดี๋ยวแอดเขาจะตั้ง เป็นวันพฤหัสนะครับ ก็คือ
I don't like it.
T H Thursday นะครับ เมื่อได้เสร็จก็คือการเป็นอันเสร็จสิ้นนะ การตั้งค่านาฬิกานะครับ ให้เรากดที่ ซ้ายล่างนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะ วิธีการตั้งค่านาฬิกา bostanten นะครับ ราคา แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ ชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าตั้งได้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับสาระเร็วของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ